ตอนนี้ก็เนี่ยทุกคนเขามีแบบ มี หมูสับไข่เค็ม หมูแดง เผือกกวน ถั่วหวาน งาขาว งาดำ หมูสับวีแกน หมั่นโถวขนมจีบนะครับ แล้วก็มีแบบว่าชาไทยกาแฟเย็นอย่างนี้ด้วยนะ ชาไทยเจ็ดห้า น้ำสมุนไพรสามห้า มีชุดหมั่นโถวสามลูกด้วย
ร้อยสี่สิบสาม
โอ้น่ากินจัง
ค่ะ คิว อาร์ code อันนี้เหรอคะ ไม่ใช่ค่ะ ลูกค้าสะดวกเงินสดไหมคะ
ว้าว
ไม่เอาหมูสับ
อู้น่ากินมาก
แกนไหมเนาะ มีแกนไหมนะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เรานี่นะกินมาโอ้ยลมมันพัดขึ้นมานี่ ลมมันตีนะ อืม อันไหน อันไหนหมูสับวีแกนไม่รู้ เออ ก็กินไปเลย นี่ทุกคนเราได้มากินแล้วนะครับ เดี๋ยวเราแบบกิน ซาลาเปา หมูสับวีแกน มันก็คือผักปะ
อืม
นี่อันนี้งาดำ
เปล่าตอนแรกมันอาจจะมา
ร้อนๆเลย อืม
อยู่คนเดียวเลยเหรอ
อืม อันนี้ถั่ว ถั่วกวน แล้วก็เผือก อืม หมูแดง หมูแดง เด้ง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  อร่อยมาก